บีเกิลวินไทยฟาร์ม ฟาร์มสุนัขบีเกิลของจังหวัดนครนายก ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 299 หมู่ที่ 12 ตำบลพรหมณี อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ซึ่งเป็นฟาร์มสุนัขบีเกิลที่นำแม่พันธุ์เพศเมียบีเกิลชื่อว่าสโนไวท์ผสมพันธุ์กับบีเกิลเพศผู้ชื่อว่าลีโอ ออกลูกครั้งแรกจำนวน 4 ตัว โดยมีอยู่ตัวหนึ่งชื่อน้องเมฆเป็นสุนัขบีเกิลเผือกสีขาวดวงตาสีดำ โดยมีสมาคมพัฒนาพันธุ์สุนัขประเทศไทยได้ออกใบรับรองพันธุ์ให้เรียบร้อยแล้ว เมื่อ 22 มีนาคมที่ผ่านมา หลังจากนั้นอีกประมาณ 8 เดือนได้นำแม่พันธุ์ชื่อสโนไวท์และพ่อพันธุ์ชื่อลีโอมาผสมกันเป็นรอบที่ 2 ได้สุนัขพันธุ์บีเกิลออกมาอีก 5 ตัว โดยได้บีเกิลเผือกสีขาวดวงตาสีดำเป็นบีเกิลแท้เป็นตัวที่ 2 อีก 1 ตัว โดยขณะนี้มีอายุได้ 45 วัน ส่วนที่เหลืออีก 4 ตัวนั้นเป็นสีเผือกตาสีฟ้าและมีลายจุดตามตัว ชื่อว่าน้องถั่วแดง ถั่วดำ ข้าวโพด และฟักทอง นางสาวรัสิกาเขื่อละไม้และนายวินไทยวงปัญญาเจ้าของฟาร์มกล่าวว่า นับเป็นความสำเร็จของการเพาะพันธุ์สุนัขบีเกิลที่วินไทยฟาร์ม ซึ่งสามารถเพาะพันธุ์ได้ลูกสุนัขบีเกิลเผือกเป็นตัวที่ 2 ของประเทศไทยและอยู่ที่จังหวัดนครนายก โดยในวันนี้มีผู้ที่ชื่นชอบสุนัขพันธุ์บีเกิลติดต่อมาขอซื้อ ซึ่งมาจากจังหวัดอุดรธานี ได้มารับถั่วแดงไปเลี้ยงดูในราคาตัวละ 20,000 บาท ส่วนอีกรายหนึ่งขอลูกสุนัขพันธุ์บีเกิลชื่อถั่วดำไปเลี้ยงดูที่จังหวัดกาฬสินธุ์ในราคาตัวละ 20,000 บาทเช่นกัน ส่วนน้องเผือกนั้นมีผู้สนใจให้ราคามาหลัก 300,000 บาทขึ้นไป แต่ขณะนี้เจ้าของยังไม่ได้ตอบตกลงโดยจะขอเลี้ยงดูไว้ก่อน เนรมิตมงคลกิติการ รัชนนท์ใหม่ รายงาน นายภัครธรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยนางสาวธิติลักษณ์คำพารองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีและนายวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีพร้อมกับคณะผู้บริหารโรงเรียนสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เขตอำเภอเมืองชลบุรี เข้าตรวจเยี่ยมการฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งมีทั้งหมด 10 โรงเรียนที่หอประชุมโรงเรียนอนุบาลเมืองใหม่ชลบุรีตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการให้นักเรียนได้รับวัคซีนเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันโควิด -19 ในการเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนแบบออนไซต์ในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ โดยในวันนี้มีนักเรียนจากโรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอายุ 12-18 ปีเข้ารับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มแรกจำนวน 1,153 คน และมีการจัดตารางเข้ารับวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่ 2 ในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ โดยวัคซีนที่ฉีดให้กับนักเรียนนั้นได้รับการจัดสรรมาจากกระทรวงสาธารณสุขและได้รับการสนับสนุนเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลชลบุรีมาดำเนินการฉีดวัคซีน นายภัครธรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีกล่าวว่าการฉีดวัคซีนให้กับเด็กนักเรียนอายุ 12-18 ปีในจังหวัดชลบุรีมีความคืบหน้าเป็นอย่างมากส่วนใหญ่มากกว่า 90% ของนักเรียนให้ความร่วมมือในการเข้ารับการฉีดวัคซีนเป็นอย่างดี ในส่วนของการเปิดภาคเรียนแบบออนไซต์จะต้องดูมาตรการของทางสาธารณสุขประกอบกับมาตรการและความพร้อมของแต่ละโรงเรียนเพื่อพิจารณาให้เปิดภาคเรียนได้ ส่วนการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนโดยทั่วไปนั้นขณะนี้ได้รับวัคซีนเข็มแรกไปแล้ว 1,523,376 คน และได้รับวัคซีนเข็มที่ 2 แล้วจำนวน 196,455 คน ส่วนเข็มที่ 3 นั้นมีจำนวน 88,563 คน ซึ่งเกินกว่า 70% ของประชากรตามทะเบียนบ้านแล้ว นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี พิทยาทิพย์ศรี รายงาน หน่วยกู้ภัยสว่างเมตตาธรรมสถานนครราชสีมาจุดหนองบัวศาลาเข้าช่วยเหลือคนถูกไฟฟ้าช็อตภายในหมู่บ้านจามจุรีตำบลหนองบัวศาลาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา โดยในที่เกิดเหตุอยู่ภายในหมู่บ้านจามจุรีบ้านเลขที่ 191/39 ตำบลหนองบัวศาลาจังหวัดนครราชสีมาโดยพบเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างเมตตาธรรมสถานจุดหนองบัวศาลากำลังให้การช่วยเหลือนายพิชัยจันเติบอายุ 31 ปีสภาพนอนหงายตาค้างมีอาการชักเกร็งหลังจากถูกไฟฟ้าช็อตเนื่องมาจากน้ำเข้าท่วมภายในหมู่บ้านก่อนที่จะเดินลุยน้ำเข้าบ้านอีกทั้งยังฝนตกโปรยปลายทำให้ตัวเปียกจากนั้นได้เข้าไปจับพัดลมเพื่อที่จะเสียบไฟก่อนที่จะถูกไฟฟ้าดูดแต่ยังโชคดีที่ภรรยาเข้ามาเห็นได้ทันจากนั้นรีบแจ้งกู้ภัยเข้าทำการช่วยเหลือดังกล่าว อภิรักษ์ศรีอัศวินรายงาน ดร.คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำคณะผู้บริหารวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี 11 แห่งจำนวน 32 คน ลงพื้นที่ศึกษาแผนงานและแนวทางระบบธนาคารน้ำใต้ดินขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพึ่งอำเภอเมืองนครพนม ภายใต้โครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ Train the Trainer หลักสูตรชลกรโครงการบริหารจัดการน้ำโดยชุมชนตามแนวพระราชดำริทั้งนี้เพื่อถ่ายทอดแนวคิดและองค์ความรู้ด้านการบริหารจัดการน้ำต้นแบบที่ถูกต้องในการขยายผลความรู้ไปสู่นักศึกษาและประชาชนในชุมชนต่อไปโดยมีนายชาทิพย์ รุจนะเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม นายธวัชชัยรอดงามรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมตลอดจนภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับและร่วมรับฟังนโยบาย โดยทางด้านดร.คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า องค์ความรู้เรื่องการบริหารจัดการน้ำจะช่วยให้ประชาชนในชุมชนและเกษตรกรมีน้ำใช้อย่างยั่งยืนอีกทั้งยังช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งน้ำท่วมน้ำหลากทำให้ประชาชนในชุมชนและเกษตรกรมีรายได้ที่มากขึ้นมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรชลกรโครงการบริหารจัดการน้ำโดยชุมชนตามแนวพระราชดำริจัดขึ้นเพื่อถ่ายทอดแนวคิดและองค์ความรู้ด้านการบริหารจัดการน้ำที่ถูกต้องให้กับผู้บริหารและอาจารย์วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพื่อจะนำไปต่อยอดถ่ายทอดขยายองค์ความรู้ไปสู่นักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ต่อไป สุเทพลอยแก้วรายงาน พลตรีอมฤตบุญสุยา ผบ.กองกำลังบูรพาสั่งการให้เจ้าหน้าที่ทหารประจำกองกำลังชายแดนเข้มงวดกวดขันปัญหาการลักลอบเข้าเมืองและการนำสิ่งของผิดกฎหมายเข้าออกบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยทางเจ้าหน้าที่ทหารชุดเคลื่อนที่เร็วชก.ตาพระยากองกำลังบูรพาร่วมกับตำรวจตระเวนชายแดนและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตรวจพบผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายชาวกัมพูชาจากนั้นจึงเข้าทำการจับกุมได้จำนวน104คนเป็นชาย63คนและเป็นหญิง41คน ที่บริเวณสวนป่ายูคาลิปตัสบ้านนางามเนินสมบูรณ์ห่างจากถนนสาย348ประมาณ50เมตรอยู่ในตำบลตาพระยาอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว จากการสอบสวนชาวกัมพูชาทั้งหมดให้การรับสารภาพว่าเดินทางมาจากจังหวัดตอนในในประเทศกัมพูชาจากนั้นเดินทางมาตามเส้นทางธรรมชาติแนวชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อจะมารอรถรับตัวเดินข้ามมายังประเทศไทยบริเวณสวนป่ายูคาลิปตัสที่จุดเกิดเหตุโดยจะไปทำงานก่อสร้างและงานรับจ้างทั่วไปในพื้นที่ตอนในโดยเสียค่าใช้จ่ายรายละ 6,000 จนถึง 9,000 บาทซึ่งยังไม่ทราบชื่อของนายจ้างเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้นำตัวชาวกัมพูชาทั้งหมดส่งให้กับสภ.ตาพระยาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายจากนั้นจะผลักดันกลับประเทศกัมพูชาในช่วงเย็นวันเดียวกัน ยุทธนาพึ่งน้อยรายงาน